สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพาทุกคนด้วยนะครับ ผมพบกับพี่ Narin the Hero นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครเป็นแฟนแมนยูบ้างนะ แฟนแมนยูนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนแมนยูนะครับที่เมื่อคืนนะครับก็เอาชนะนะครับนิวคาสเซิลในศึกคาราบาวคัพไปได้สองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ ผมก็นะแฟนแมนยูเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะครับมีคิวรีวิวเจ้าตัวนี้นะก็คือตัวนี้ก็เป็นงาน PG นะครับหนึ่งต่อหกสิบของ DABAN นั่นเองนะครับเจ้า Unicorn Gundam นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะเป็นตัวที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะว่าคืออ่าเป็นงานที่ทิ้งดองไว้ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็การประกอบเป็นยังไงนะที่เป็นคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ลองย้อนไปดูกันได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการมารีวิวนะว่า งานตัวนี้มันได้อะไรมาบ้างนะครับ ประกอบเป็นยังไงนะครับ สัดส่วนจุดขยับต่างๆเป็นยังไง แต่ว่ารีวิวก็อาจจะได้ไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะว่า งานมันค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะแล้วนะครับ เพราะว่างานเนี่ยมันทิ้งมาไว้ ห้า ปีแล้วนะครับทำให้การประกอบต่างๆนะครับ transform อะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะได้ รีวิวได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ชิ้นส่วนมันเริ่มจะแบบกรอบเริ่มจะอะไรแล้วนะครับผม อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาดู box art ก่อนเลย บล็อกนี้น่าจะไม่ art แล้วนะ เพราะว่ามันยับเยินไปหมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ art แล้วล่ะนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ว่างานตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ box art นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Unicorn นะครับ Fighter นะครับผมก็จะเป็นงาน PG นะครับหนึ่งต่อหกสิบ Perfect Grade นะครับของ DABAN นะครับเป็นงานจีนนะ อันนี้นะครับกล่องค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวรูปยูนิคอร์นแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นหุ่นนะครับที่แปลงร่างแล้วนะครับเป็น Destroy Mode นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ กล่องก็ยับเยินแล้วนะนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Unicorn Gundam ตัวนี้นะครับ ก็จะจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็น รูปแบบของ Unicorn Mode นะ นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น box art นะครับ ก็ดูคร่าวๆดูคร่าวๆนะ กล่องมันใหญ่มากนะครับล้นเฟรมนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็นเล่มแบบหนาๆมาเลยนะ ด้านในนะครับก็จะเป็นรูปแบบต่างๆของตัวโมเดลนะครับที่เราประกอบออกมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Destroy Mode นะครับหรือ Unicorn Mode อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องต่างๆนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะ ก็ เล่มนี้ก็หนาอยู่พอสมควรนะครับ ด้านในก็จะบอกว่ามีแผงอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ อ่า หนาๆเลยนะ มี action บง action base นะครับ จุดที่แตกต่างกันของงาน DABAN กับงาน Bandai นะครับก็คือ ในคู่มือเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าต้องเดินสายฟงสายไฟอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับจุดแตกต่างนะส่วนของ DABAN นะครับไม่มีการเดินสายไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูไปทีละจุดเลยนะนะครับเดี๋ยวดู อุปกรณ์นะครับต่างๆที่ได้มาในกล่องก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดู detail ของตัวหุ่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับเล่มหนาๆเลยนะครับตรงส่วนด้านท้ายของเล่มนะครับก็จะบอกวิธีการเปลี่ยนร่างเป็น Destroy Mode นะจาก Unicorn Mode เป็น Destroy Mode นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น Destroy Mode ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่างานนะครับมันทิ้งไว้ทิ้งร้างมาไว้ห้าปีแล้วนะครับ ขณะประกอบเนี่ยยังยากเลยนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนโครงในด้านในมันเนี่ยร่วนไปหมดแล้วนะ นะครับผมก็ค่อนข้างลำบากที่จะเปลี่ยนเป็น Destroy Mode นะครับก็เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรที่ได้มาในกล่องบ้างก็แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวตัวนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวแรกนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมประกอบหนึ่งต่อหกสิบนะครับ เป็น Perfect Grade ของ DABAN นะครับ Perfect Grade ของงานจีนเป็นตัวแรกเลยนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ manual นะครับตอนนี้ก็จะเป็น decal นะครับการติด decal ต่างๆแล้วก็แล้วก็ไกด์สีนะครับ ติดยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับทีนี้เรามาดูนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ได้มากับเจ้า Unicorn Gundam ตัวนี้นะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับก็คือโล่โล่ใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้นะครับสังเกตเทียบดูกับฝ่ามือผมนะนะครับค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็จะสามารถกาง ตัว ที่เป็นซ่อนอยู่ด้านในได้นะครับกางออกมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูปแบบของ Unicorn Mode ได้เอ้ยรูปแบบของ Destroy Mode ได้นะครับผมก็เดิมมันก็จะอยู่ในรูปแบบของ Unicorn Mode แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโล่นะนะครับชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นตัวบาซูก้านะอันนี้บาซูก้าก็จะมีลูกเล่นจุดขยับนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นด้ามจับอะไรแบบนี้นะครับซึ่งใหญ่มากนะใหญ่มากดูนะครับชิ้นที่สามนะครับก็จะเป็นเหมือนปืน Gatling นะปืนแบบว่า ยิงรัวปืนกลนะครับสองชิ้นสองกระบอกนะครับมาให้คู่กันแบบนี้นะครับชิ้นที่สี่นะครับก็จะเป็นอาวุธประจำตัวนะเหมือนปืน beam rifle อะไรสักอย่างนะครับแต่ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นนะครับสามารถเลื่อนออกแบบนี้ได้แล้วก็ถอดตัวที่เป็นตับกระสุนออกมาได้นะครับผมก็เวลาใส่ก็ใส่แบบนี้นะครับเข้าไป แล้วก็ล็อกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีลูกเล่นนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวปืนไรเฟิลตัวนี้นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็น beam saber นะครับใหญ่ๆยาวๆสีชมพูนะครับ ก็จะสามารถไปเล่นกับด้ามนะครับด้ามดาบนะครับที่ติดอยู่ backpack ของตัวโมเดลนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ได้มากับตัวหุ่นนะครับเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับที่มันมากับตัว Unicorn Gundam นะครับในกล่องนะครับก็ยังจะมี decal มาให้นะครับ decal ตัวนี้ก็เป็น decal แบบลอกแปะนะครับ decal ใสนะ อ่าตัวนี้ไม่มีอ่าตัวนี้ไม่มี decal น้ำมาให้นะครับ เป็นงานที่แบบอืมตัวใหญ่ซะเปล่านะ <laughs> ตัวใหญ่ซะเปล่าก็จริงๆก็น่าจะมี decal น้ำมาให้หน่อยเนาะนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ติดนะ อ่ะทีนี้เรามาดู detail ของตัวหุ่นกันบ้างนะครับ ตัวหุ่นตัวนี้นะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะ ถ้ารวมตั้งแต่ ขาถึงปลายเข่าเลยนะครับ ซึ่งถ้าแปลงร่างเป็น Destroy Mode เนี่ยก็อาจจะสูงได้ถึง สี่สิบห้า เซนประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่สามารถประกอบร่างนะครับ แปลงร่างเป็น Destroy Mode ให้ดูได้นะครับ เพราะว่ามัน ชิ้นงานเนี่ยมันมันทิ้งร้างมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับทำให้แบบส่วนต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ ด้านในเนี่ยมันกรอบไปหมดแล้วนะครับ ถ้าแปลงร่างนี่ลำบากลำบากแน่ๆนะครับผม นะนะครับ ก็เดี๋ยวดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับการประกอบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับประกอบนี่ค่อนข้างด้านนอกนะด้านนอกที่เป็นส่วนที่เป็นสีขาวเกาะสีขาวเนี่ย ถือว่าไม่ยากนะครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ แต่ว่าด้านในนะครับที่เป็นโครงในด้านในเนี่ย ถ้าไม่นับกับไอ้ตัวที่แบบพลาสติกมันกรอบไปแล้วนะไม่นับตัวพลาสติกมันกรอบไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าประกอบยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า แต่ละจุดต้องมีการคว้านนะต้องมีการคว้านแล้วก็เหลาเดือยนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันประกบเข้าได้ง่าย ๆนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าสภาพถ้าเป็นสภาพปกตินะครับ ตอนที่เป็นชิ้นงานที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับดู detail นะ detail ต่างๆนะครับที่ตัวหุ่นมันมีนะครับ ถือว่ารายละเอียดยิบย่อยดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าแปลงร่างเป็น Destroy Mode ได้ปกตินี่ผมว่าแจ่มนะครับตัวนี้นะณตอนนั้นนะครับเมื่อ ห้า ปีก่อนที่ได้มานะครับ หุ่นตัวนี้ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ พัน นะครับพันปลายๆนะไม่ถึง สองพัน นะครับตัวนี้นะครับที่เขาได้มานะ นะครับ ก็ถือว่าราคา น่าคบหานะสมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับจากที่เห็นราคาที่ขายตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ประมาณนี้นะ สองพัน กว่าๆ สองพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังไปนะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ backpack ด้านหลัง อันนี้ผมไม่กล้าจะขยับจุดขยับอะไรให้ดูมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ เฮ้ย มันแค่ประกอบนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ ตอนที่ผมประกอบนะ กว่าจะได้นะครับ มีจุดที่แตกจุดที่ซ่อมไปเยอะเหมือนกันนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัวแรกที่ผมประกอบงานสเกลนี้นะครับหนึ่งต่อหกสิบ พี จี ของงานจีนนะเป็นตัวแรกเลยนะครับ อารมณ์ความรู้สึกก็ถือว่า จะว่า ประทับใจไหมก็ประทับใจนะ เพราะว่ามันมันมันตัวใหญ่นะครับ เจ็บนิ้วเล็กๆ เจ็บนิ้วเนี่ยเจ็บนิ้วหน่อยๆนะครับ ก็ต้องมีซ่อมมีอะไรเยอะเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ดูภาพเต็มๆนะของเจ้าตัวนี้นะครับในด้านของ detail รายละเอียดเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ในด้านร่องนะครับร่องต่างๆที่เป็น panel line นะครับ panel line จุดต่างๆอย่างเงี้ย ก็จะมีจุดที่คมบ้างไม่คมบ้างนะ นะครับ จุดที่มันแบบมีร่องที่ไม่ค่อยลึกก็มีเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของเขาตรงนี้มีส่วนที่ทำสีอู้ล่วงแล้วเห็นไหมเนี่ยอันนี้ผมแค่วางไว้เฉยนะนะครับเพราะว่ามันแปลงร่างลำบากนะครับในส่วนของเขานะครับอ่ะดูในส่วนของเขาก่อนแล้วกันนี่ในส่วนของเขานะครับถ้ากางออกนะครับก็จะเป็นสีทองแบบนี้เขาทำสีมาให้เลยนะตัวนี้นะครับ อ่ะถ้าใส่แบบนี้ก็ก็เท่ไปอีกแบบนะ นี่ใส่แบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับไม่ไม่ต้องหุบเขาเนาะ อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ใช้ได้นะครับ อ่ะผมสรุปให้นิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Gundam Unicorn นะครับ PG หนึ่งต่อหกสิบ ของ DABAN นะครับพูดถึงความคุ้มค่านะผมผมว่ายังไม่เหมาะที่จะลงทุนเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับถ้าถ้าราคาณตอนนี้นะ สองพันแปดร้อย ผมว่ามันมันก็ราคาสูงอยู่นะครับแต่ถ้าใครชอบนะครับก็นะเรื่องความชอบมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะครับถ้าใครชอบราคามันก็ไม่เกี่ยงอะเนาะนะครับก็จัดกันได้ละกันเนาะแต่ว่าการประกอบเนี่ยค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็คงไม่เกินมือเพื่อนๆนะครับสำหรับการประกอบงานจีนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูแวะมาดู Action Base นิดนึง Action Base นะครับก็จะมีจุดต่างๆนะครับแบบนี้นะครับนี่รอบๆเลยนะครับซึ่งสามารถนำอาวุธต่างๆมาเก็บไว้ที่เจ้า Action Base ตัวนี้ได้นะครับ เป็น Action Base ขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้นะครับ นะ อ่าก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับไม่สามารถจะแบบ เอาอะไรไปถือ มากได้นะครับก็ถือก็ถือได้นะแต่เวลาจะจุดขยับอะไรต่างๆแบบเนี้ยนะครับมันมันมันค่อนข้างลำบากนะเสี่ยงการแตกหักเหลือเกินนะครับผมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาบอกเล่าความรู้สึกนิดนึงนะครับสำหรับการประกอบ PG หนึ่งต่อหกสิบ นะครับครั้งแรกนะครับของงาน DABAN นะครับถือว่าเจ็บนิ้วพอสมควรนะครับแล้วก็การประกอบเนี่ยค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับนะทั้งการเจอกับพลาสติกที่ ทิ้งร้างไว้มาห้าปีนะครับสีขาวไม่มีปัญหานะครับแต่โครงในเนี่ยถือว่าเละเทะนะครับผมแล้วก็การต้องซ่อมต้องเหลาต่างๆนะครับสำหรับโครงด้านในของเจ้า Unicorn Gundam ตัวนี้นะครับผม แต่ตอนนี้นะครับก็ไม่แน่ว่าไม่แน่ใจว่ายังหาได้อยู่หรือเปล่านะก็ลองไปหากันดูนะครับแต่ที่ผมเห็นผ่านๆตานะครับก็จะมีพวกเบนชี่นะครับแล้วก็ยูนิคอร์นที่เป็น ไซโคเฟรมที่เป็นสีเขียวนะก็ยังเห็นอยู่นะครับแต่ตัวที่เป็นสีชมพูต้นแบบตัวนี้นะครับอาจจะ หายากสักหน่อยแล้วนะครับแต่ก็คงก็คงยังมีอยู่นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มา บอกเล่าความรู้สึกนะครับหลังจากที่ต่อเจ้า Perfect Grade นะครับ Unicorn Gundam ของ DABAN ไปนะครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของผมเลย นะครับสำหรับต่อสเกลนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นะก็ลาไปก่อนนะครับก็เป็นการรีวิวแบบทั่วๆไปนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ